ณ ทำเนียบขาว บ้านหลังที่สองของประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ชายที่กุมอำนาจสูงสุดแห่งโลกเสรี แน่นอนว่าการรักษาความปลอดภัยต้องเข้มข้น จนใครหน้าไหนก็ต้องคิดซ้ำสอง ก่อนจะบุกเข้ามา นอกเสียจากว่าคนคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา มือสังหารเข้าถึงตัวประธานาธิบดีได้สำเร็จ แต่เพราะโดนยิงเขาจึงทำได้เพียงทิ้งข้อความไว้ การลอบสังหารประธานาธิบดีคาทำเนียบขาวก่อให้เกิดกระแสคลื่นที่ใหญ่มหึมา กระแสคลื่นที่พัดพาเข้าทางเรือของพันเอกวิลเลียม สไตรเกอร์อย่างประจวบเหมาะพอดี เขาคือนักวิจัยทางการทหาร ผู้เล็งเห็นว่ามนุษย์กลายพันธุ์คือปัญหาที่ต้องจัดการ ซึ่งเขากำลังเพ่งเล็งคฤหาสน์หลังหนึ่งด้วยความสนอกสนใจ โรงเรียนสำหรับผู้มีพลังพิเศษของ charles xavier ข้อมูลมากมายที่สไตรเกอร์มีอยู่ในมือ คือผลพวงจากการสอบสวน magneto ที่ติดอยู่ในคุกพลาสติกด้วยวิธีผิดรัฐธรรมนูญ ดับกล้องวงจรปิด ใช้ความรุนแรง และวางยาที่ไม่ผ่านการรับรองทางการแพทย์ สะกดจิตเอริกจนคายทุกอย่างออกมาหมดเปลือก สันติสุขไม่เคยอยู่นาน และด้วยไฟเขียวจากประธานาธิบดี สไตรเกอร์กำลังจะล้างบางมนุษย์กลายพันธุ์ทั้งมวลให้สิ้นซาก X-Men ศึกมนุษย์พลังเหนือโลก 2 ณ ทะเลสาบอัลคาไลน์ แคนาดา logan ตามรอยเบาะแสอดีตของตัวเองมาจนถึงค่ายทหารร้างในที่สุด และเขาไม่พบอะไรที่นี่เลย logan ตัดสินใจกลับมาที่โรงเรียนและได้พบสหายเก่า มารี ที่ตอนนี้คบกับบ๊อบบี้แบบออกหน้าออกตา ความสนิทชิดเชื้อระหว่างเพื่อนเก่าทำบ๊อบบี้ออกอาการห่วงก้างแบบเต็มร้อย logan ได้เจอออโรโร จีนที่สวยไม่สางซา และสกอตที่ยังเหม็นหน้าเขาไม่เปลี่ยนแปลง logan มาเพื่อขอเบาะแสเพิ่มเติม แต่ชาลส์ไม่อยากยุ่มย่ามในจิตใจเขามากกว่านี้ เพราะมันอาจส่งผลเสียมากกว่าผลดี ที่สำคัญพวกเขามีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำ นั่นคือการตามหาตัวคนร้ายที่บุกเข้าทำเนียบขาว ออโรโรและจีนจะบินเครื่องไปบอสตันรับตัวมือสังหาร ส่วนชาลส์และสกอตจะไปหาเอริกที่คุก นั่นทำให้ logan มาได้จังหวะพอดีเพื่อรับหน้าที่พี่เลี้ยงเด็กในคืนนี้ logan ที่นอนไม่หลับได้บ๊อบบี้เป็นเพื่อนคุย และทำให้เขาได้รู้ว่าเจ้าหนุ่มพลังน้ำแข็งก็เป็นแค่เด็กวัยรุ่นทั่วๆไป ปัญหาเรื่องรักๆใคร่ๆที่ไม่สามารถแตะตัวแฟนสาวได้ และต้องปิดบังเรื่องพลังของตัวเองมาตลอดชีวิต แม้จนบัดนี้ครอบครัวก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ ณ โบสถ์ร้างในบอสตันคือที่ที่มือสังหารหลบซ่อน และออโรโรพบว่าเคิร์ตแวกเนอร์ไม่ใช่คนเลวร้าย เขาคือมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีพลังในการวาร์ปฉายาไนท์ครอเลอร์ผู้มีจิตใจอ่อนโยนและเคร่งศาสนา เขาไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปก่อนหน้านี้ สิ่งที่ออโรโรและจีนสังเกตเห็นคือรอยแผลเป็นวงที่หลังคอ พวกเธอไม่รู้ว่ามันคือแผลแบบเดียวกันกับที่เอริกมี ซึ่งในคืนนี้คือคืนที่สไตรเกอร์เริ่มเปิดฉากสงคราม โดยไม่ทันตั้งตัว ชาลส์โดนรมยาสลบคาคุกของเอริก ในขณะที่ยูริโกะผู้ช่วยสาวของสไตรเกอร์รับหน้าที่จัดการ cyclops ทว่าสไตรเกอร์คิดผิดหากคิดว่านี่จะเป็นภารกิจง่ายๆ และที่ผิดอย่างมหันต์เลยคือเขาดันเลือกมาบุกโรงเรียนในคืนที่ wolverine เฝ้ายาม logan ช่วยพาเด็กๆหนีออกทางลับเข้าป่าได้สำเร็จ และในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะเผชิญหน้ากับวิลเลียม สไตรเกอร์ สำหรับ logan มันคือการเผชิญหน้ากันครั้งแรกอย่างเป็นทางการ แต่ไม่ใช่สำหรับสไตรเกอร์ ทว่าก่อนที่ logan จะฟื้นคืนความจำ บ๊อบบี้กับมารีก็มาช่วยเขาเอาไว้ พากันหนีมาขึ้นรถของสกอต รอดออกมาได้ทันท่วงที แม้จะเหลือเด็กที่ถูกจับตัวได้เพียงหยิบมือ แต่สไตรเกอร์ไม่ได้ผิดหวังกับผลลัพธ์ เพราะในตอนนี้พวกเขามาถึงเป้าหมายที่แท้จริงของภารกิจแล้ว มันคือห้องซีริโบร ในขณะที่เรื่องราวกำลังโกลาหล มิสติกในร่างวุฒิสมาชิกเคลลี่ ที่ก่อนหน้านี้ได้รู้ข้อมูลจากสไตรเกอร์ว่าเอริกถูกคุมขัง เธอจึงจำแลงกายเป็นยูริโกะเข้ามาหาข้อมูลที่อยู่ของคุก รวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วย ซึ่งด้วยเสน่ห์แบบล้นเหลือของเธอ ไม่มีชายใดทานทนไม่ตกเป็นเหยื่อได้ คุกพลาสติกสำหรับคุมขังเอริก ห้ามนำโลหะทุกชนิดเข้าไปโดยเด็ดขาด ทว่าในตอนนี้ด้วยเหล็กที่ไหลเวียนในเลือดของผู้คุมกลายมาเป็นอาวุธสำคัญที่จะปลดปล่อย magneto สู่อิสรภาพ logan พามารี บ๊อบบี้ และจอห์นมายังบอสตัน บ้านพ่อแม่ของบ๊อบบี้ เพื่อรอการมารับจากจีนและออโรโร บ๊อบบี้ได้มีโอกาสจูบมารีอย่างที่เขาต้องการมานาน เขาคิดว่าเขาแข็งแกร่งพอที่จะชนะพลังเธอได้ ทว่าผลลัพธ์จบไม่สวยอย่างที่หวังไว้ จากการต้องปกปิดมาตลอดชีวิตในวันนี้บ๊อบบี้ต้องเปิดเผยความจริงกับครอบครัวว่าเขาคือมนุษย์กลายพันธุ์ และมันทำให้พ่อแม่แท้ๆของเขาทั้งหวาดกลัวและรังเกียจมากพอที่น้องชายของเขาจะโทรแจ้งตำรวจ logan และเด็กๆโดนล้อมกรอบทุกทางซึ่งด้วยการปฏิเสธที่จะทิ้งอาวุธตำรวจที่ตระหนกจึงลั่นปืนเข้าใส่ มารีและบ๊อบบี้ยอมจำนนเพราะไม่กล้าต่อสู้แต่ไม่ใช่จอห์น ยอมแพ้ไม่ใช่สไตล์ของเขาและเหล่าตำรวจจะได้รู้จักพิษสงเขาวันนี้ในฐานะไอ้มนุษย์เพลิง แต่ด้วยเห็นว่าเรื่องกำลังจะบานปลายเพื่อป้องกันไม่ให้มีใครตาย มารีถอดถุงมือดูดพลังของจอห์นเพื่อดับไฟช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้ มันคือวันที่หนักหนาสาหัสสำหรับบ๊อบบี้เมื่อได้มารู้ว่าครอบครัวแท้ๆของเขากลับชิงชังรังเกียจและทอดทิ้งเขาได้ลงคอเขาไม่เหลือใครแล้วนอกจากครอบครัวเดียวที่อยู่บนเครื่อง X-Jet ลำนี้ แต่ทว่าเครื่องบินเจ็ตต่อสู้สองลำที่บินเข้ามาประกบกำลังจะพรากครอบครัวสุดท้ายของเขาไปหากไม่ยอมจำนนลงจอด เดี๋ยวนี้ เครื่อง X-Jet ไม่ติดอาวุธเพราะถ้าถึงเวลาจวนตัวสุดๆแค่อาวุธเดียวก็เพียงพอและเธอชื่อ storm แต่เรื่องยังไม่จบง่ายๆเมื่อมิสไซล์สองลูกไล่จี้ตามมาติดๆแม้จีนจะเร่งพลังจิตขึ้นจนถึงขีดสุดแต่เธอก็จัดการไปได้เพียงลูกเดียว บนโลกนี้ไม่มีใครแกร่งพอจะหยุดเครื่องบินทั้งลำที่พุ่งลงพื้นด้วยความเร็วสูง ยกเว้นเขาเพียงคนเดียว เมื่อนานแสนนานมาแล้ว พันเอกวิลเลียมสไตรเกอร์เคยพาลูกชายของเขาเจสันมาฝากไว้กับชาลส์ด้วยหวังอย่างผิดๆว่าโรงเรียนของชาลส์จะเยียวยาลูกชายเขาให้หายจากการกลายพันธุ์ แต่ทว่าผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่คิด เมื่อเจสันกลับบ้าน เขาใช้พลังพิเศษในการสร้างภาพลวงตา หลอนจนแม่ของตนพยายามเจาะเอาภาพเหล่านั้นออกจากหัวด้วยสว่านไฟฟ้า สไตรเกอร์เกลียดมนุษย์กลายพันธุ์ทุกคนไม่เว้นแม้แต่ลูกชายแท้ๆที่ฆ่าเมียของเขา เขาจับเจสันเป็นหนูทดลอง สกัดของเหลวจากสมองมาทำยาสะกดจิต ควบคุมไนท์ครอเลอร์บุกเข้าทำเนียบขาว ชักใยเพื่อขอไฟเขียวในการบุกเข้าคฤหาสน์ของชาลส์ใช้ชิ้นส่วนจากห้องซีริโบรที่นั่นเพื่อมาสร้างห้องของเขาเองที่นี่ แบบแปลนที่มิสติกเคยเห็นตอนเข้าไปล้วงข้อมูลก่อนหน้านี้ เป้าหมายของเขาคือใช้เจสันสะกดจิตชาลส์ หลอกเขาเข้าเครื่องซีริโบร ขยายขอบเขตพลัง เชื่อมถึงมนุษย์กลายพันธุ์ทุกคนบนโลก และปลิดชีพทั้งพงเผ่าในคราเดียว เท่านั้นยังไม่พอ สไตรเกอร์คือชิ้นส่วนสำคัญในความทรงจำที่ขาดหายของ logan เขาคือคนที่ใส่อะดาแมนเทียมให้ logan นั่นเอง หากวันพรุ่งนี้พวกเขาจะถึงคราวหายนะ ในคืนนี้ logan ก็อยากจะแน่ใจในความรู้สึกของจีน แต่แม้ว่าเธอจะมีใจให้เขา ทว่าสุดท้ายแล้วจีนก็เลือกสกอต แม้จะด้วยวัตถุประสงค์ที่ต่างกัน หลักการที่ต่างกัน แต่เมื่อภัยมาถึงตัว ไม่ว่าใครก็ต้องรวมพลังกันเพื่อต่อสู้ แม้จะยังมีร่องรอยความบาดหมางไม่จางคลาย แต่พันธมิตรใหม่ก็ผุดพรายให้เห็นเป็นเค้าลาง และจากการอ่านความทรงจำของเคิร์ตนำพวกเขามายังฐานลับของสไตรเกอร์ ใต้เขื่อนทะเลสาบอัลคาไลน์ ที่ที่ logan เข้าเผชิญหน้ากับอดีตของตนเอง ทว่าด้วยสัญชาตญาณอันเฉียบคมของสไตรเกอร์ เพียงมองปราดเดียว เขาก็รู้ได้ในทันทีว่านั่นคือตัวปลอม มิสติกคือม้าไม้เมืองทรอย และในตอนนี้เมื่อเธอเข้ายึดห้องควบคุมได้แล้ว จึงเปิดประตูให้ทัพหลวงบุกเข้ามา แต่ก็สายเกินไปเมื่อสไตรเกอร์เข้ามาสั่งเจสันในห้องซีริโบรเริ่มเดินแผนการเตรียมฆ่ามนุษย์กลายพันธุ์ทั้งหมดทิ้ง ด้วยเวลาที่เหลืออยู่ไม่มากพวกเขาจึงต้องแยกกันไป ออโรโรพาเคิร์ตเข้าไปช่วยวาร์ปเด็กออกมาจากที่คุมขัง ในขณะที่เอริก มิสติก และจีนไปห้องซีริโบรเพื่อหยุดยั้งชาลส์ก่อนจะถูก cyclops ที่โดนสะกดจิตซุ่มโจมตี จีนเร่งพลังจิตจนถึงขีดสุดอัดสกอตจนกระเด็น แม้จะทำให้เขาตื่นฟื้นสติแต่มันก็ทำให้ผนังเขื่อนร้าวด้วย logan ตามรอยสไตรเกอร์จนมาจบลงยังห้องแห่งอดีตที่หลอกหลอนในความฝันเขามานานแสนนานห้องที่ wolverine ถือกำเนิด แม้ในตอนนั้นสไตรเกอร์จะยอมรับเขาในฐานะอาวุธที่สมบูรณ์แบบแต่ในตอนนี้สไตรเกอร์ได้ข้อสรุปในท้ายที่สุดว่า logan คือความผิดพลาด เขาสั่งเดสไตรที่รับใช้ภายใต้ยาสะกดจิตฝังชื่อ wolverine ให้จบในห้องนี้ไปอย่างถาวร ซึ่งความสามารถเยียวยาตนเองอันเป็นข้อได้เปรียบเหนือคู่ต่อสู้เสมอมาบัดนี้ logan รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ข้อได้เปรียบของเขาคนเดียวอีกต่อไป ด้วยอะดาเมนเทียมเหลวที่ logan อัดใส่ตัวยูริโกะ ปลดปล่อยเธอจากการเป็นทาสรับใช้สู่อิสระจริงๆเสียที หากแต่มันก็สายเกินไปเมื่อชาลส์เชื่อมจิตเข้าหามนุษย์กลายพันธุ์ทุกคนเป็นผลสำเร็จ มันทำให้เอริกเลนเชอร์ผู้สวมหมวกเกราะป้องกันคือความหวังเดียวที่เหลืออยู่ ทว่าเอริกไม่ได้มาเพียงแค่จะหยุดชาลส์เท่านั้น เมื่ออาวุธฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาอยู่ในมือ มีหรือที่เขาจะไม่ใช้ มิสติกเปลี่ยนคำสั่งให้เจสันแทนที่จะฆ่ามนุษย์กลายพันธุ์ เป้าหมายตอนนี้คือมนุษย์ธรรมดาทุกคนบนโลกแทน เขื่อนทนรับรอยร้าวไม่ไหว สไตรเกอร์ที่ถูก logan ไล่จับได้ เกลี้ยกล่อม logan ให้ทิ้งพวกพ้อง เอาชีวิตรอดไปด้วยกัน แล้วเขาจะเล่าอดีตทุกอย่างให้ฟังเป็นการตอบแทน แต่ logan ไม่เอาด้วย จากพลังโทรจิตของจีน เธอรู้ว่าชาลส์กำลังจะฆ่ามนุษย์ทุกคน นั่นทำให้ออโรโรต้องพึ่งความสามารถของเคิร์ตวาร์ปพาเธอเข้าไปในห้องซีริโบร แม้เคิร์ตจะไม่มั่นใจ เพราะเขาต้องเห็นจุดหมายก่อนที่จะวาร์ปไป แต่ออโรโรศรัทธาในตัวเขาเฉกเช่นที่เขาศรัทธาในพระเจ้า storm สร้างพายุหิมะให้หนาวสุดขั้วทำเจสันหลุดจากภาพลวงตา ปลดปล่อยชาลส์ได้เป็นผลสำเร็จ ด้วยมวลน้ำที่ทะลักเข้าท่วม logan ต้องพาทุกคนออกมาทางด้านหลัง ประจวบเหมาะพอดีกับที่มารีขับ X-Jet มาจอดรับอย่างนุ่มนวล มันจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายระหว่าง logan และสไตรเกอร์ที่โดนเอริกมัดทิ้งไว้ เพราะ logan ตัดสินใจแล้วว่าเขาไม่อยากรู้อดีตของตัวเองอีกต่อไป นับจากนี้อนาคตเท่านั้นที่สำคัญที่สุด แต่พวกเขายังไปไหนกันไม่ได้ เพราะเครื่องเจ็ตเสียหายจนไม่ยอมออกบิน มวลน้ำมหาศาลกำลังถาโถมเข้ามา เงื้อมมือมัจจุราชกำลังจะลากทุกคนลงสู่ห้วงมหรรณพ และจีนรู้ตัวว่ามีเธอเพียงคนเดียวที่จะหยุดยั้งหายนะนี้ได้ เพื่อสหายของเธอ อาจารย์ของเธอ และผู้ชายที่เธอรักดังดวงใจ จีนสื่อสารผ่านชาลส์บอกลาสกอตเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะฝังร่างของตนเอาไว้ ใต้ผืนทะเลสาบ ไม่เคยมีสงครามครั้งใดไม่จบลงที่การสูญเสีย แต่สงครามสามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้ อย่างเช่นที่ชาลส์มอบหลักฐานการทำผิดกฎหมายของสไตรเกอร์ผู้ล่วงลับให้ท่านประธานาธิบดี ก่อนที่ทางการจะตัดสินใจทำอะไรด้วยความเข้าใจผิด จนสร้างรอยบาดหมางระหว่างสองเผ่าพันธุ์ สงครามล้วนทิ้งบาดแผลไว้เบื้องหลัง แต่พวกเขาสามารถใช้มันเพื่อสร้างสันติ ดำเนินชีวิต และรำลึกถึงผู้ที่จากไป แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็คุ้มค่าที่จะได้มาถนอมเอาไว้ เพราะใครเล่าจะรู้ว่าสันติที่แท้จะคงอยู่ได้ยาวนานแค่ไหนกัน